สวัสดีครับ คลิปนี้มีข่าวเครื่องบินฝึกใบพัดแบบ Beechcraft T6 Texan II ของสหรัฐอเมริกาที่กองทัพอากาศไทยได้ประจำการจำนวน 12 ลำมาฝากกันนะครับ โดยในเรื่องนี้นี่ T6 Texan II ได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่น ให้เป็นเครื่องบินฝึกขั้นต้นในอนาคตนะครับ โดยทางญี่ปุ่นได้เลือก T6 Texan ใช้งานฝึกบินให้กับนักบินของทางญี่ปุ่น โดยโครงการคัดเลือกในครั้งนี้นี่ทาง T6 ได้ถูกนำเสนอโดยบริษัทคาเนมาสึคอร์ปอเรชั่นของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท Textron Aviation Defense ของสหรัฐผู้ผลิต Beechcraft T6 Texan II นอกจาก T6 Texan II แล้วนี่ยังมีเครื่องบินที่เข้าคัดเลือกในโครงการนี้อีก 2 รุ่นด้วยกัน โดยบริษัทซูบารุได้นำเสนอเครื่องบิน Pilatus PC-7 MKX จากสวิตเซอร์แลนด์ และบริษัทไดอาคิวโชจินำเสนอเครื่องบิน Hercules จากตุรกี แต่การพิจารณาขั้นสุดท้ายนี่เป็นการแข่งขันระหว่าง T6 Texan II กับ Pilatus PC-7 MKX ซึ่งก็มีผลว่า T6 ได้รับคัดเลือกนะครับ แต่รายงานข่าวยังไม่ได้ระบุรายละเอียดทางญี่ปุ่นจะจัดหาเครื่องบิน Beechcraft T6 จำนวนเท่าใด และจะทำการผลิตภายในญี่ปุ่นหรือไม่ และถ้าผลิตจะผลิตจำนวนเท่าใดนะครับ ก็ถือว่าเป็นประเทศที่ 3 ที่คัดเลือกเครื่องบิน T6 Texan II มาประจำการนะครับ โดยประเทศแรกก็จะเป็นประเทศไทย ต่อมาก็จะเป็นประเทศเวียดนามและญี่ปุ่นเป็นประเทศล่าสุด ส่วนเครื่องบินอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในค่ายเดียวกัน และกองทัพอากาศไทยได้จัดหาเข้าประจำการจำนวน 8 เครื่องนั่นก็คือเครื่องบิน Wolverine AT6TH ซึ่งตามข่าวนะครับ ไทยได้เข้าประจำการไปแล้วจำนวน 2 เครื่องด้วยกัน แต่ก็มีภาพข่าวปรากฏนะครับว่าเห็นเครื่องบิน AT6TH ซึ่งมีหมายเลขระบุเป็นลำที่ 5 แล้วนะครับ หรือเป็นเครื่องที่ 5 แล้ว นั่นก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าทางกองทัพอากาศไทยได้ประจำการเครื่องบิน AT6TH อย่างน้อยนะครับ 5 ลำแล้ว ซึ่งก็มีโอกาสอีกเหมือนกันว่าเครื่องบิน AT6TH อาจจะเข้าร่วมปฏิบัติการที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนในกรณีของหวาแดงก็เป็นไปได้นะครับ นี่ก็เป็นรายงานข่าวที่นำมาเสนอให้ทุกท่านทราบนะครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ